สวัสดีครับผมโตโต้นะครับอีซูซุนะครับวันนี้เราอยู่กันที่สาขาสำโรงนะครับผม พามาดูคันนี้ครับเดี๋ยวลูกค้าจะรับรถพรุ่งนี้นะครับคันนี้จะเป็น m ิ X Active ครับผมราคารถจะอยู่ที่ 1,174,000 นะครับแต่คันนี้จะบอกว่าตกแต่งเพิ่ม เยอะพอสมควรนะครับผม เดี๋ยวเราพามาดูกันนะครับผมว่าคันนี้ใส่อะไรเข้าไปใน Active บ้างเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานอย่างไรบ้างนะครับผม มาดูกันเลยครับ ด้านหน้าครับผม ถ้าตกแต่งเนี่ยจะเป็นตัวชุดสเกิร์ตนะครับของคาโต้นะครับตัวนี้จะเป็นชุด CM3 นะครับจะดูเข้ารูปไปกับตัวรถเลยนะครับ ใส่ตัวไฟตัดหมอก LED เข้าไปให้ด้วยนะครับ เพิ่มเติมคือด้านหน้านะตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ด้านหน้ารถนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้า4จุดนะครับผม เอ๊ะตรงนี้มีอะไรเอ่ย ตรงนี้คันนี้ก็จะติดตั้งตัวกล้อง360องศาเข้าไปด้วยนะครับ เป็นกล้องรอบคันเลยนะครับผม มาดูด้านข้างครับด้านข้างคันนี้นะก็จะมีตัวคิ้วล้อที่มากับชุดสเกิร์ตนะครับ ล้อแม็กเนี่ยครับจะเป็นลายใบพัดนะครับสีดำตัด เงินนะครับผม มีน็อตล้อด้วยสีแดงแล้วก็ครอบเบรกใส่สีแดงให้นะครับ ขึ้นมาดูด้านบนครับด้านบนตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปลี่ยนกระจกนะครับเป็นกระจกเหมือนตัวท็อปนะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกด้วยนะครับ บนหลังคานะ wrap คันนี้สีบรอนซ์เงิน wrap หลังคาดำด้วยนะครับ ตามมาดูด้านหลังครับ ด้านหลังของสเกิร์ตชุดนี้นะครับผมจะมีตัวสปอยเลอร์ด้านบนด้วยนะครับผมเป็นครอบไฟเบรกนะครับ ไฟท้ายยาวนะครับตัวนี้เป็นไฟ LED เส้นยาวอย่างนี้เลยนะครับเวลาเบรกก็จะขึ้นเป็นเส้นยาวเลยนะครับ ชายล่างจะเป็นท่อคู่นะครับ ด้านหลังเนี่ยคันนี้ก็จะใส่ตัวเซ็นเซอร์ รอบคันเหมือนกันนะครับ แถมมีตัว ประตูหลังไฟฟ้านะครับที่ตัว Active ไม่มีนะพร้อม kick sensor เตะแบบนี้ได้เลย เตะง่ายๆแล้วประตูก็จะเปิดให้อัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับ วิธีปิดก็จะเตะปิดหรือว่าจะกดปุ่มปิดตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับผมใช้งานสะดวกสบาย Active ก็มีได้นะ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในรถกันครับ ด้านในรถของคันนี้เนาะ Active คันนี้นะครับมีเบาะหนังเต็มคันนะครับ แล้วก็กุญแจสตาร์ทรถเนี่ยเราจะไม่มีแล้วเราจะเป็นกุญแจ ปุ่ม เป็น push start แบบนี้ให้กุญแจ keyless เลยนะครับสั่งสตาร์ทนอกรถได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูด้านในครับด้านในมีติดตั้งเพิ่มเติมด้วยคันนี้ ด้านภายในนะครับผมจะติดตั้งตัวเบาะหนังนะแล้วก็ด้านหน้านี้เลยครับเป็นจอ Android นะครับ เราสามารถแชร์ Hotspot หรือว่าใส่ซิม Wi-Fi เข้าไปเพื่อที่จะดูหนังดู YouTube เปิด Google Map นะครับ แล้วก็ตัวกล้อง 360 องศา คันนี้ก็จะมีด้วยนะครับ จะเห็นเป็นกล้องรอบคันแบบนี้เลยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนมุมมองได้ที่ตัว ฟังก์ชันตัวนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผมกล้องคมชัดแถมตัวนี้ยังบันทึกภาพรอบคันให้ด้วยนะครับ เวลาเราดับเครื่องเราก็กดปุ่ม1ครั้งนะครับผม เดี๋ยวเราบอกแคมเปญโปรโมชั่นของคันนี้นะว่าใช้เงินออกรถเท่าไหร่ครับผม แคมเปญโปรโมชั่นพร้อมออกรถแต่งแบบนี้นะครับคันนี้จบที่ 149,000 บาทนะครับผมรับของแต่งเต็มๆอำนวยความสะดวกสบายแบบนี้ให้เลยนะครับผม ผ่อน 84 งวดอยู่เดือนละประมาณ 16,000 บาทนะครับ ถ้าสนใจยังไงครับผมทักหาผมโตโต้ได้เลยนะครับที่ 0990951115 ครับผม ยินดีให้คำปรึกษาจัดไฟแนนซ์ผ่านง่ายผ่านทุกอาชีพครับผม สนใจก็ทักหาผมหรือโทรหาผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ